ในเรื่องของ การ ดำเนินธุรกิจนะครับหลักๆในเงินลงทุนก็ยังจะอยู่ที่ การลงทุนในเรื่องของ Greener Technology เช่น โรงไฟฟ้าแก๊สนะครับเช่นโรงไฟฟ้า CCGT นะครับตอนนี้ก็ยังมุ่งเป้าอยู่ที่ ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นหลักนะครับแล้วก็รวมถึงที่จะดำเนินธุรกิจที่จะเป็นธุรกิจที่ เป็น Organic Growth นะฮะที่มีความเกี่ยวข้อง นะฮะไม่ว่าจะเป็น Upstream ในเรื่องของ Power Generation Midstream ในเรื่องของการ Trading นะฮะเรื่องของการส่งจำหน่ายนะฮะเรื่องของการผลิตไฟฟ้าแล้วก็รวมถึง Downstream ซึ่งในธุรกิจ Retail นะครับซึ่งอย่างที่บรรยายไปเมื่อสักครู่ธุรกิจ Retail ก็ได้ Award นะฮะในเรื่องของการ Recognize ในเรื่องของ The Best นะฮะ Energy Retailing นะครับในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับอันนี้ก็จะเป็นหมุดหมายที่ดีนะครับแล้วก็เป็นเครื่องยืนยันว่าการทำธุรกิจของ BPP เองนะฮะก็สอดคล้อง ในสิ่งที่พันธกิจที่เรียนไปเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็รวมถึงธุรกิจที่เป็น โรง Renewable ทั้งหลายที่เราเรียกว่า Renewable Plus นะครับ อย่างที่ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่แล้วก็บรรยายเมื่อสักครู่ในเรื่องของการ เริ่มที่จะเข้าไปในสู่ธุรกิจ Battery Energy Storage นะครับซึ่งอันเนี้ยอย่างที่เห็นแล้วว่าเมื่อประมาณสักเดือนมิถุนายนนะครับก็ได้เริ่ม เดินเครื่องในเรื่องของธุรกิจ BESS นะฮะที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วทีนี้ในของญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมี BESS ในลักษณะนี้ ตามมาใน pipeline เรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ที่เป็นรูปเป็นร่างก็ประมาณอีก3โครงการที่จะทยอยเข้า COD นะครับแล้วก็จะมีข่าวดีเพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพใหญ่ๆครับเป้าหมายการเติบโตของเราเนี่ยเราจะค่อยๆขยายพอร์ตไป คือช่วงนี้มันเป็นเรื่องของในเรื่องของ transition นะครับการที่เราจะขยับ เป็น greener มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดอยู่ในหลายๆมุมในหลายๆมิติเหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่ว่า ในเรื่องของ global trend นะครับมันมีทั้งโอกาสและอุปสรรคที่อยู่ในนั้นนะครับอันนี้เราก็ commit ว่าในช่วง transition อันนี้มันก็เป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายอยู่เหมือนกันนะครับเราก็เป็นหนึ่งในบริษัทที่พยายามที่จะ เข้าไปสู่โหมดของ transition ที่สอดคล้องกับนโยบายต่างๆนะครับ ส่วนในเรื่องของ growth เนี่ยเราอยู่ใน growth mode ใช่ครับเป็นธุรกิจขยายกิจการ แล้วก็ในเรื่องของตัว ความสามารถในการ growth และก็เงินทุนเนี่ยอย่างที่เรียนก็คือ DE ratio เราค่อนข้างต่ำนะฮะก็ยังสามารถที่จะ ในการที่จะขยายกิจการด้วยเงินทุนที่มีสามารถแข่งขันได้นะครับ